ครับ
เอาอีกไหมแฟนคลับ
ขอบคุณครับ
เอาอีกไหม
เอาอีกไหม
เอาอีกไหม เอาอีกไหม โอ้โห happy มีความสุขมากๆเลยนะครับ สุขสันต์วันสงกรานต์ครับและนี่คือ New Country
เช่นกันครับผม ขอบคุณครับ
ผมว่าวันนี้เราชุ่มทุกส่วนเลยนะครับ ชุ่มความสุขแล้วก็ชุ่มเหงื่อวันนี้ ขอทุกคนมีความสุขก็พอนะครับ วันนี้สี่หนุ่มของเรานะฮะโอ้โหหลายคนเตรียมตัวถ่ายรูป และนี่ใกล้นี่เลยนะฮะ กีตาร์ New Country
สวัสดีครับ
เดี๋ยวต้องมีลีลานิดนึงกีตาร์ New Country ฮิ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 
อ๋อพี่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 
เอามาอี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 
อยากเห็นไหมฮิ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 
เอ๊ะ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 
ให้ที่ยะตะติ ที่ยะตะ
ฮิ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 
อันนี้คือ
แล้วต่อกันด้วย
no
ต่อ
no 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 no
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไปต่อ
no no ไปต่อแล้วไปต่อแล้ว
ไปต่อและต่อด้วย
แล้วโดดที่เอ็มบอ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 
เอวอ แล้วปิดท้ายด้วย
โอเคเราประมาณนี้ประมาณนี้ประมาณ
และต่อเต้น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 
เจ๊เจ๊เจ๊ เฮ้ยเฮ้ยเปียกนะเนี่ยเปียกเนี่ย
โอ้ อ่ะโอ้โหวันนี้ชุ่มฉ่ำอีกแล้วนะครับมีความสุขมากเดี๋ยวเดี๋ยวสี่สี่หนุ่มยืนรอเลยวันนี้อ่ะเดี๋ยวให้สี่หนุ่มพูดอะไรสักเล็กน้อยอวยพรให้กับแฟนของเราวันนี้ที่มานะครับ
โอเค
วันนี้แฟนเราเยอะมาก